มาครับ มื้อนี้ได้เมนูบ้านๆ มาอีกแล้ว สิบอกว่าเมนูนี่โดนคักแล้วครับบ่ได้กิน คิดฮอดแต่สมัยแต่กี้เด้เนาะ หลายคักอีหลีนะครับ แต่ว่าทุกมื้อนี้เริ่มหายากแล้วล่ะ มาครับ มาครับ มื้อนี้ตำป่นจิโป่มนะครับ เอามากินกับผักแบบเป็นสวนเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูในตำนานนะครับ อีสานบ้านเฮา ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่อาวอานะครับ เพิ่นพากิน แต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับ ผมก็เคยไปหาอยู่นะครับ แต่ว่าคุมื้อนี้คือสิหายากแล้วล่ะ ได้มาประมาณ 100 โตนี่แหละครับ นี่นะครับ จากตลาดนะครับ บ่ได้ไปขุดเองดอก <laughs> เพิ่นเอาไส้เอาขี้ออกให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เด็ดปีกออกให้นำ มื้อนี้ก็เลยมาจัดเมนูเด็ดเลยนะครับ เมนูในตำนานอีกเมนูหนึ่ง น่าจะประมาณนะครับ 10 ปี 20 ปีแล้วล่ะ คืนหลังนะครับ บ่ทันได้กินอีกจักเทื่ออยู่ เฮ็ดบ่ยากครับเมนูนี้นะครับ เอาจิโป่มมาคั่วก่อนนะครับ ใส่ตะไคร้นำนะครับ ใบมะกรูดพร้อมนะครับ หยอดเกลือลงไปนำจักหน่อยหนึ่ง คั่วให้สุกไปเลยครับ ไอ้จิโป่มนี่นะครับ ทางอีสานนะครับ ทางบ้านผมเพิ่นสิเอิ้นว่าจิโป่มนะครับ แต่ว่าทางภาษากลางผมก็บ่ฮู้คือกัน พี่น้องผู้ใดฮู้นะครับ คอมเมนต์ให้ผมแหน่เด้อ แต่ว่าซุมื้อนี้นะครับ รู้สึกว่าเพิ่นสิมีเลี้ยงนำละเด้นะครับ แต่ว่าผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอก แต่ว่าเห็นชื่อเพิ่นออกมาอยู่นะครับ ว่าสามารถเลี้ยงได้นะ นี่นะครับ คั่วแล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถกินได้เลยนะ มันจะมีความรู้สึกว่ามันๆ นะครับ ใส่เกลือเข้าไปแล้วก็เค็มๆ นัวๆ แหน่จักหน่อยหนึ่ง <laughs> แต่ว่าอย่าใส่หลายเด้อ แต่ว่าคั่วสุกแล้วนะครับ กินเล่นไปก็สิเบิดอยู่ได้ล่ะเนาะ <laughs> นะครับ ต้มน้ำซุปนะครับ มีเพียงแค่นะครับ ค้างน้ำนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ปล่อยให้เดือดนะครับ แล้วก็ปาไว้ให้เย็น พริกสดนะครับ หอมแดงกระเทียมนะครับ ตามสเต็ปเลยนะครับ ตำป่นตำแจ่วนะครับ คือกันเบิดเลย เอาไปคั่วให้มันสุกๆ หอมๆ นะครับ เอาลงสาก เอาลงครก <laughs> นะครับ เว้าผิดละล่ะนะครับ เอาลงครกไปนะครับ แล้วก็สากเน็กๆๆ กดกดกดเนี่ยจักหน่อยหนึ่ง <laughs> นะครับ มื้อนี้บ่มีแนวแก้นะครับ มันบ่แม่นเมนูกับแกล้มแหม ผมสิเฮ็ดเมนูกินข้าวนั่นนะนะครับ มันก็เลยเว้าผิดเว้าถูกแหน่จักหน่อยหนึ่ง <laughs> ตำพริกกระเทียมนะครับ แหลกแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ จิโป่มเฮาเอาลงไปนะครับ แต่ว่าเด็ดขามันออกแนวนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะเด็ดขาไอ้โตไอ้ขาใหญ่ๆ มันออกนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ตำไปเลยนะครับ ผมว่าตำแบบละเอียดนะครับ มันจะเป็นตากินกว่านะครับ แต่ว่าบางคนเพิ่นบ่มัก เพิ่นก็ตำแบบว่าพอหยาบๆ พอเฮาได้ที่แล้วนะครับ ใส่น้ำซุปลงไปนะครับ น้ำซุปที่ปล่อยไว้ให้เย็นนะครับ ปรุงด้วยผงชูรสนะครับ ใส่ไปหลายๆ มันก็สิแซ่บหลายตัวล่ะ <laughs> ถ้าเฮารู้สึกว่ามันสิผงแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ เติมน้ำลงไปอีกนะครับ เพียงแค่ส่ำนี้ละนะครับ แล้วก็ใส่หอมได้เลยนะครับ หอมเฮาก็จะมีชีหอม ต้นหอมนะครับ เพียงแค่สองอย่างนี่ละนะครับ คนแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ตักจัดเสิร์ฟลงถ้วยเลยนะครับ เวลากินนะพี่น้องนะครับ ถ้าอยากให้แซ่บเมนูประเภทป่นประเภทแจ่ว <laughs> เว้าผิดอีกละนะครับ ประเภทป่นประเภทแจ่วนะครับ เฮาต้องกินกับผักหลายๆ แบบนี้นะครับ แต่งหน้าแต่งตาแหน่จักหน่อยหนึ่งให้สวยงาม เพียงแค่ส่ำนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ปั้นข้าวเหนียวแน่นๆ นะครับ เฮ็ดตองหลองตรงกลางนะครับ คือเก่านะครับ ตามสเต็ปนะครับ นี่ คุยขึ้นมานะครับ พร้อมกับบักพริกจี่ อู้ นะครับพี่น้อง บอกได้เลยนะว่าเมนูนี่หากินยากนะครับ ถือว่าเป็นเมนูในตำนานอีหลีนั่นแหละครับ กินตั้งแต่สมัยใดพุ้นนะครับ หลังจากนั้นก็บ่ทันเคยกินอีกจักเทื่อนะครับ น่าจะประมาณ 10 ปี 20 ปีได้แล้วล่ะเนาะ เอานะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ อาวอานะครับ นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับ มากินข้าวนำกันมื้อนี้ วิถีอีสานนะครับ คนบ้านเฮานะครับ เอิ้นกันกินข้าวกินน้ำคือเก่านั่นล่ะ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มารอเบิ่งนะครับว่าผมสิเอาเมนูอิหยังมาฝากอีกนะครับ ฝากกดติดตามไว้นำแหน่เด้อครับ